สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมากันอีกแล้วนะครับ ก็ clan event ครับ แต่เข้าแต่เห็นหน้าจอตอนนี้ clan event ไม่เข้า เราขอเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนหลังจากประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย clan event เวลาเข้าเสร็จปุ๊บอะชุด G Super Deck อะมันจะเข้ามาด้วยนะครับ จริงๆอะเขาเอา G Super Deck อะเป็น list มาให้ดูก่อนแล้วแหละว่าจะอะไรเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ G Super Deck Narukami กันนะครับ ว่าเป็นยังไงน่าซื้อไหมหรือใครเก็บเหรียญแดงไว้หน้าแรกหรือเปล่านะครับ Narukami ครับ G Super Deck ครับ ราคาก็นั่นแหละพันพันสองพันกว่าบาทจำราคาไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมาวันที่ clan มันเข้าเลยวันที่ได้ดูคลิปเนี่ยมันก็ออกมาแล้วนะครับ ตัว list มันมีให้มาเลยนะครับอ่ะมีให้ list มาเลย ให้ดู list กันเลยนะครับ คือ list ตามนี้ หลักๆจะมีทิ้งไต พี จี ให้ครบ ซึ่งจริงๆ ถ้าใครเล่นมาสักพักแล้วทิ้งไต พี จี ของ clan ต่างๆ จะมีครบอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าใครได้เปิด เอฟ ซี ชุดแรกนะครับ ใครเล่นมายาวๆ แต่ว่าโอเค มีให้ครบ ที่เหลืออีกสองใบเนี่ย มันกดดูไม่ได้แต่จำเทคได้ เกรดหนึ่งใบนี้ มันจะมีความสามารถในการยัด soul เข้าไปแล้วทำให้ตีเพิ่มได้ตัวหนึ่งตอน van ตี ซึ่งแม่งดีนะ ใบนี้เป็นใบที่ดีมากนะครับ เอาไว้เคลียร์พวก resist ได้ เพราะ resist มันโดนยิงไม่ได้ แต่มันโดนตีได้ แล้วก็มี Desert Gunner ให้ซึ่งตัดเสร็จได้ work พอสมควร เกรดสองครับซาทูล่าสามรับ boost สองการูด้าไว้ตีหงาย dam สี่ แล้วก็ Desert Eagle ไอ้ทุยใน Desert Eagle Desert Gunner Desert Eagle มันปืน Desert Gunner นะครับ อีกสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสายของมันได้เลย จริงๆเขาให้มาค่อนข้างสมบูรณ์นะ แต่รับ boost ให้น้อยไปนิดนึงนะครับ มาดูที่เกรดสามกันเกรดสามสองตัวแรกตัดทิ้งไปครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน มีคิมสันให้สี่แวนควิดให้สให้ไอ้มีคิมสันให้สามแวนควิดให้สี่วอร์มิเลียนให้มาสองครับขีฐานให้มาสองเอาจริงๆป่ะ list มันดีมากเลยนะ list ถามว่าพี่ list มันดียังไงนะครับ คือจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่ list ที่เป็น list Vanquisher จ๋าๆแต่มันกลายเป็นว่ามันเป็น list ที่เป็นสายอ่าไคเซอร์นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งคิมสันทั้งวอร์มิเลียนไอเนี้ยมันไปแลกมันไปแลกด้วยไอตั๋วคูปองได้นะครับ ตัววอร์มิเลียนนะเผื่อใครไม่รู้นะ แล้วก็ไอเนี้ยมันก็ craft เพิ่มขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเล่นคู่กันอยู่ดี ทีเนี้ย stride ที่ให้มาคิดว่ามันน่าจะให้มาประมาณนี้แหละ แล้วไม่น่าเยอะไปกว่านี้ เพราะว่าเราก็เห็นตัว จี อาร์ ข้างบนแล้ว ก็คือจะให้ Triple Rare ที่เป็น stride คิมสันคู่หนึ่ง อันนี้มันเปิดตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็จะมีไอ stride ของแวนฟิตที่เป็นตัว อ่าเล่นกับ Thunder Strike นะครับใบนี้จริงๆใน Zero ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าจริงๆใช้ใช้ได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Vortex นะครับสองใบ คิดว่าอีกสองตัวที่ให้อยู่ในชุดเนี้ย ก็ไม่น่าพ้นซอรัสหรอกนะครับ ถ้ามีให้มาแปดใบก็น่าจะเป็นซอรัสอีกคู่หนึ่งนะครับ อีกสองใบ ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะ ภาครวมอ่ะของ starter ชุดเนี้ย มันค่อนข้างโอเคพอสมควร เพราะว่า Vortex ยังใช้ได้อยู่ ถึงตัวใหม่แวนคิดตัวใหม่จะใกล้ออกแล้วก็ตามนะครับ ถ้าจะเพิ่มจริงไปเพิ่ม VMAX อ่ะ Conquest ไม่มีให้ก็ อาจจะมี Conquest ไว้คู่หนึ่งไว้เคลียร์หน้า แต่หลังอย่างเนี้ย stride ของ Narukami มันจะเริ่มกินที่กันแล้ว นะครับ มันเป็น list ที่ค่อนข้างดีครับ ไม่ได้มีข้อแย่เลย ใครเริ่มใหม่แล้วอยากเล่น Narukami สามารถเล่นได้ ข้อเสียอาจจะมีว่า โอเค ไม่มีเกรดสองตัวลงมาเขาหนึ่งบัตหนึ่ง van ติด vanquish แล้ว bind ฝั่ง random bind ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ แล้วก็ bind หลุมเพิ่มอีกหนึ่งใบ ตัวนั้นไม่มีนะครับ แล้วก็ต้องอาจจะต้อง craft เพิ่มเพราะมันเป็น triple rare แล้วก็เกรดหนึ่งไปเพิ่มได้จริงๆ Desert Gunner ที่ให้มาแม่งโอเคเลย เพราะว่า deck มันหลักๆเนี่ยถ้าจะเล่น deck อ่าถ้าวงเล็บถ้าเล่น deck Crimson มันสบายในการเล่นเลย list ประมาณนี้ถือว่าเล่นได้เลย เพิ่มรับ boost เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นได้เลย แต่ถ้าจะเล่น Vanquisher มันอาจจะต้อง craft ของพวกนั้นมาเสริมนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง มันจะหนักไปทาง จี อาร์ กับ Triple Rare บางใบค่อนข้างเยอะนะ เพราะ deck เนี้ย common กับอะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า Narukami G Special Deck แม่งดีชิบหายในระดับหนึ่งเลยนะใครที่แบบซื้อมาปุ๊บนะครับ เล่นกับ clan event ล่าสุดนี้เอาของมายัดรวมกันถือว่าเล่นได้พอสมควรนะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามไม่ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราครับผมครับแค่เดือนละ สามสิบห้า บาท สามารถสมัครเป็น clan member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ครับผม ฝากร้านร้านไม่มีแล้วนะครับ ฝากอีกอันนึง ใครชอบคลิปของเราสามารถ donate เข้ามาได้ในช่อง Special Thanks วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ